เอ้ย มันเหลืออีกหกวันแล้วครับผมสำหรับ ตู้นี้สำหรับพอร์ตหนึ่งเก้าหนึ่งแปดนะครับผมถ้าใครยัง อยากได้อยู่ก็รีบเปิดครับผมแต่ผมสุ่มไปแล้วมันไม่ออกสักทีครับผมมัน กักครับมันกักเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะข้ามตู้นี้ไปเลยละกันนะครับ ส่วน สำหรับเรื่องรถคันต่อไปที่จะมาในตู้ถัดไปเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าจะเป็นคันไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมมาทายกันเล่นๆดูว่าคันต่อไปเนี่ย จะเป็นคันไหนนะครับแต่ผมคิดว่าก็น่าจะไม่พ้นอากิร่าเปล่า อืมรถรถโปรดในดวงใจของผมกำลังจะมา เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Racing Master กันอีกแล้วเอ้ยวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวรถคันหนึ่งซึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมาก อันนี้เป็นรหัสรองผมเองอย่าเพิ่งตกใจว่าเอ๊ะทำไมพี่แบบ ดูไม่มีอะไรเลยรหัสนี้ก็คือนี่คือรหัสรองผมเองนะครับรับของก่อน ซึ่งรถที่ผมพูดถึงในวันนี้นั่นก็คือคาร์สปอร์ตนะครับผมคันหนึ่ง จริงๆผมก็ได้ อาร์ เอส เจ็ด มาแล้วแหละรหัสนี้แต่ว่าผมไม่ค่อย คือผมเล่นรหัสหลักแล้วผมก็โอเคแหละแต่ว่า รหัสนี้ผมสุ่มได้ไอ้นี่มา พานาเมล่าสำหรับพอร์ตคันนี้นะครับผมแล้วผมรู้สึกว่ารถมันไหลเกิน มีใครเป็นเหมือนผมว่าผมเล่นรถคันนี้ผมรู้สึกว่ารถมันโคตรจะไหลอ่ะ แบบ มันไหลมากอ่ะแบบมันลื่นเกินอ่ะไม่รู้มันมี อะไรมันมันมีดอกยางหรือเปล่ารถคันนี้ แต่ว่ารถคันนี้คันวันนี้ที่ผมจะมาพูดถึงก็คือ Mercedes เอ เอ็ม จี เอส แอล หกสาม ครับผมซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นรถที่อัตราการเร่งดีแล้วการ drift อะไรเงี้ยมันง่ายมากไม่รู้ว่าผมคิดไปเองคนเดียวหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่ามัน drift ดีแล้วก็อัตราการเร่งเวลาแบบออกจากโค้งเงี้ยดีแต่ว่า top speed อาจจะไม่ได้เร็วขนาดนั้น แต่ว่าเรื่องการ drift ทางโค้งเงี้ยต้องให้เขาจริง อ่ะก็มาดูนะครับว่า ผมก็จะมารีวิวเป็นสองเซต นะผมดูขอขอดู อี ซี ยู ตัวเองก่อน ผมใช้เป็น อี ซี ยู สองหนึ่งสองสามสองนะครับผม อัตราการเร่งก็ประมาณเก้าเออ ประมาณ เก้าจุด หก เนี่ยอันนี้คือเยอะมากเลยนะสำหรับรถที่ อี ซี ยู หนึ่งอ่ะ แต่เดี๋ยวผมจะมาลอง เอ่อ อี ซี ยู ของ Top Serve ดูด้วยว่า อี ซี ยู Top Serve คือ สองสามสามสามสอง นะครับผมผมก็จะมาลองทั้งสองครับแบบให้ดูนะครับผมแต่ว่า สำหรับสองแมตช์แรกผมจะลองเป็น อี ซี ยู ที่ผมใช้ดูก่อน เพราะว่าแล้วมันก็แล้วแต่คนว่า ใครจะถนัด อี ซี ยู แบบไหนนะครับผมก็ไปดูในเกมกันได้เลย Let's go ก่อนที่จะไปเริ่มดูแมตช์แรกเรามาดูค่า status ของมันก่อนดีกว่านะครับผม สำหรับค่า status เนี่ยของมันเนี่ย เอ่ออย่างที่บอกครับผมอัตราการเร่งเนี่ยคืออันดับหนึ่งเลยนะ สำหรับ ทั่วไปอ่ะคือถ้าค่าพื้นฐานทั่วไปคืออัตราการเร่งคันนี้คือดีมาก ถ้ายังไม่นับแบบว่าแบบการอัพเต็มอะนะ ถ้าอัพเต็มก็คือเป็นรถที่ลื่นที่สุดนั่นเอง แต่ถ้าแบบค่าค่าทั่วไปอะที่ยังไม่มี อี ซี ยู เลยอะ อี ซี ยู ศูนย์อะ อัตราการเร่งคันนี้คือสิบเลยคืออันดับหนึ่ง ส่วน เรื่องการ drift มุมแคบเนี่ยก็เป็นอันดับหนึ่งเหมือนกัน ใช่ อันอัน drift มุมกว้างเนี่ยเป็นอันดับสาม top speed อยู่อันดับสองครับรองเพียงแค่ฮุนได ส่วน street ใช่ไหม ก็คืออันดับหนึ่งเลยนะครับผม ก็คือเป็นคันที่ ดีมาก ทั้งครบเครื่องมาก แต่แค่ top speed อาจจะไม่เยอะ อาจจะไม่เยอะสู้คนอื่น อืม ก็ลองดูนะครับผมสำหรับใครเผื่อชอบคันนี้ top speed เนี่ย ถ้าแบบอัพเต็มๆเลยคืออยู่อันดับแปดเลยนะ ก็คือสู้เขายากเลย ส่วนอันอื่นนี่ก็อันดับตกเหมือนกัน ก็คือถือว่าเป็นรถ อี ซี ยู ศูนย์ก็โหดได้คันนี้ไม่จำเป็นต้องอัพ อี ซี ยู เยอะก็คือเทพแล้ว นะครับผม โอเค ไปรับชมในเกมกันเลยดีกว่า อ่า ก็มาครับผมสำหรับเกมแรก โอ้โห ทางตรงอย่างเยอะ สาม สอง หนึ่ง แต่อัตราการเร่งเราไม่แพ้ใครอยู่แล้ว ดูครับความอัตราการเร่งของคันนี้อย่างเวอร์
Your speed is out of this world.
ไปได้เห็นไหมมันออกโค้งเร็วมากอะสำหรับการเร่งอะ โอเค โอเค ไปเลย
Countersteer to regain control of the car.
ได้อยู่ ได้อยู่
This is the speed we need if we want to win. Keep it up.
ว่ายชนไปหนึ่งที
Countersteer promptly to correct after deviating from the route.
เมื่อกี้รถดับ โอ้โห โอเค เรียบร้อย อ่า ผ่านไปแล้วสำหรับด่านแรกครับผม ไปดูด่านที่สองกันได้เลย เพราะด่านที่มันโค้งเยอะๆได้ป่ะจะได้แบบโซโชโซ จะได้โชว์ศักยภาพการดิฟซะหน่อย โอ้โห ด่านเดิมแค่กลับด้าน เอาดี โอ้โห โอ้โห อาร์ เอส เจ็ด มาละ
Let's go!
เอ้ย
Push through the speed limit!
ผมลืมดู ผมลืมมองจอเมื่อกี้ sorry เลย มัวแต่มองลำดับอยู่ ไป เห็นไหม เห็นปะ การออกตัวออกจากโค้งคือเร็วมากอะ อันนี้คือ คือถือว่าเร็วนะสำหรับ สำหรับรถสปอร์ตอะ
Doing great! Stay in the lead!
อันนี้ต้องยอมให้มันดับจริงๆ ไป โอเค ยึบ โอเค
Your speed is marvelous! You're a genius racer! Keep it up!
โอเค ชิวๆ รู้สึกว่า อาร์ เอส เจ็ด จะไม่ ไม่ค่อยตามไม่ค่อยทันนะครับ อยู่ที่ห้าเลย สวยงาม เอาละครับผม ต่อไปเราก็จะไปลอง อี ซี ยู ระดับของ Top Serve กันบ้างนะครับผม ว่าเขาเน้นเป็น สอง สาม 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 สอง ใช่ปะ แต่ผม อี ซี ยู ไม่เต็มนะ แต่ผมจะจูนให้มันกลายเป็นแบบ Top Serve ดูว่ามันจะดีแค่ไหนนะ ผมมาดูค่า stat มันก่อน อันนี้คืออันเก่าของผมใช่ปะ เออ นี่คืออันเก่าของผม แต่ของ Top Serve เนี่ย จะเพิ่มอัตราการเร่งไปแล้วก็เพิ่ม Top Speed ด้วย ช่วงการ drift อะไรอย่างเงี้ยก็จะดีขึ้น ผมอาจจะลองดูก่อนว่ามันจะ work หรือเปล่าสำหรับผม อ่ะ ไปดูกันว่าของ Top Serve จะเป็นยังไง อย่าลืมนะครับ Top Serve ใครๆที่เล่นคันนี้อยู่ก็ลองได้นะครับ สอง สาม สาม สอง อืม เหมือนอัตราการเร่งจะเพิ่มด้วยกับ Top Speed ทุกอย่างดีหมด โอเค ไปดูในเกมกันเลยครับผม ถ้านายขับได้คือนายเก่งมาก โอเค ออกตัว ออกตัวแรงนะ ออกตัวดี ออกตัวดีเลย Top Speed ก็เร็ว เร็วขึ้นเลย คือเห็นได้ชัดเลยว่าเร็วขึ้น โอเค เฮ้ย
That's more like it. This is the speed I'm talking about.
เฮ้ยขับง่ายนะเอาดีผมนึกว่าจะขับยากนะตอนแรกอะ โอเคไป จูนแบบ Top Serve ครับผม
I knew you could do it! You're a natural behind the wheel.
โอเคได้กลับมาได้อยู่
You're speed royalty!
ว้ายสะกิดโอ้โหอุตส่าห์ขับมาดีทั้งทาง โอ้อันนี้ต้องแดงจริงอันนี้อันนี้ต้องแดงจริงเพราะไม่งั้น ไม่งั้นชนแน่นอน
This pace will seal our win!
อึ๊บ โอ้ยโอ้โหยังจะโดนอีก โอ้โหผมว่าของ Top Serve ดีเลยนะ ดีเลยอ่ะดีของ Top Serve คือดีเลยแต่ว่า มันจะมีช่วงที่รถสะบัดอยู่เหมือนกัน อืมก็ไปลองดูกันได้ครับผมชอบแบบไหน อาร์ เอส เจ็ด ก็ยังเป็นรถยอดนิยมเหมือนเดิมจริงๆเนาะ ไป อึ๊บโอเคแซง โอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอเคได้
The drift angle is too big.
อยู่
Adjust accordingly.
โอเค
Your speed is impressive.
perfect เลยเมื่อกี้ ว้าย ไม่ perfect แล้ววันนี้ วันนี้ชน
We're going fast. Let's hold on to first place.
โอ้ย โอเค ได้อยู่ โอเค โอเค ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับวันนี้ก็มารีวิว ให้ดูว่ารถคันนี้ ของโคตรดี ขับโคตรง่าย ใช่ผมรู้สึกว่าผมขับง่ายนะ ในความรู้สึกผมนะ คนอื่นอาจจะรู้สึกว่าก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะพี่ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันขับง่ายดีนะครับผมสำหรับ Mercedes เอ เอ็ม จี เอส แอล หกสิบสาม นะครับผมก็วันนี้ก็มาลองจูนที่ผมใช้กับจูนที่ผม เอ้ยกับจูนของ Top Serve นะครับผมผมแต่ผมรู้สึกว่าผมจะเปลี่ยนไปใช้จูน Top Serve แล้วเพราะผมรู้สึกว่า เออมันมันทั้งขับง่ายแล้วก็เร็วด้วย แล้วก็ออกตัวแรงเหมือนกัน อ่ะแล้วครับผมสำหรับใครชอบที่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผม แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าสุ่มได้คันนี้ก็เก็บไว้นะครับผมเป็นรถที่ดีมาก แล้วก็เป็นรถที่เล่นโคตรง่ายอีกคันหนึ่งเลยนะครับสำหรับ เอส แอล หกสิบสาม นะครับผมแล้วก็ใครชอบจูนไหนก็ลองเล่นกันได้ครับผมตามปรับตามความถนัดของตัวเองครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
You are speed royalty, unrivaled.
When you spin, countersteer.
This pace will lead us to victory.
React quickly if the car spins and countersteer immediately.
Victory is just within our reach.